อุปกรณ์ทานอาหาร อุปกรณ์ทานอาหาร 餐具 กาน้ำ กาน้ำ 水壶 หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าว 煮饭锅 เหยือกน้ำ เหยือกน้ำ 冷水壶 แก้วเหล้า แก้วเหล้า 酒杯 ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้า 手帕 ผ้าเช็ดปาก ผ้าเช็ดปาก 餐巾 ข้าวสวย ข้าวสวย就是白饭 ข้าวเปล่า ข้าวเปล่า也是白饭 ข้าวสุก ข้าวสุก也是白饭 ถ้วย ถ้วย是马克杯或是小碗 ถ้วย ถ้วย ถออัวยอถวยโทถ้วย ถ้วย ถออัวยอถวยโทถ้วย ทออัวเอยถวยถ้วย ทออัวเอยถวยถ้วย ถ้วย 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 马克杯或是小碗 ถ้วย ถ้วยข้าว ถ้วยข้าว 饭碗 ถ้วยข้าว 饭碗 ข้าว是饭 ถ้วยข้าว 饭碗 ถ้วยข้าว 饭碗 ถ้วยข้าว 饭碗 ถ้วยกาแฟ กาแฟ是咖啡 ถ้วยกาแฟ ถ้วยกาแฟ 咖啡杯 ถ้วยขนม ถ้วยขนม 甜点碗 ถ้วยขนม这个是ถ้วยขนม ถ้วยขนม ขนม是甜点 ขนม是甜点拿来装甜点的小碗叫做ถ้วยขนม这个叫做ถ้วยขนม上面的那个ขนม甜点甜点它是装在这个小碗做的我们叫做ขนมถ้วยขนมถ้วยเยอะไหนหวานเกาขนมถ้วย如果是甜点ขนม在前面ขนมถ้วยขนมถ้วย如果是指杯小碗如果是指小碗ถ้วย小碗然后拿来装东西就看那个东西它是什么例如ถ้วยขนมถ้วยขนม因为小碗它拿来装ขนม就会叫ถ้วยขนมถ้วยขนมถ้วยขนม甜点碗แก้วเหล้าแก้วเหล้าแก้วแก้วแก้ว是杯子เหล้า是酒แก้วเหล้าแก้วเหล้า就是酒杯แก้วเกอแอลแก้วแก้วเกอแอลแก้วแก้วกอแอวอแก้วโทแก้วแอ跟วอแหวน前面是 แอ 后面它是วอแหวน前面是 แอ 后面它是วอแหวน它是发 L 的音กอแอวอแก้วโทแก้วเหล้า เหล้า是酒，แก้วเหล้า，这个是แก้วเหล้า，拿来装酒的杯子叫แก้วเหล้า，แก้วเหล้า，แก้วเหล้า。如果是装装水的杯子，装水的杯子叫แก้วน้ำ แก้วน้ำ，装水的杯子叫แก้วน้ำ แก้วน้ำ แก้วน้ำ，这个是แก้วน้ำ แก้วน้ำ。装葡萄酒的杯子叫แก้วไวน์ แก้วไวน์。葡萄酒它的英文叫 wine，泰语就会叫แก้วไวน์ แก้วไวน์。拿来装葡萄酒的杯子就会叫แก้วไวน์ แก้วไวน์，这个是แก้วไวน์，这个是แก้วไวน์。如果是拿来装白兰地酒杯，那就会叫แก้วบรั่นดี แก้วบรั่นดี แก้วบรั่นดี แก้วบรั่นดี。เหล้า เหล้า是酒，这个是เหล้า，เหล้า是酒，เหล้า เหล้า เหล้า是酒，这个是เอา母音เอาเอาหอรอหอ不发音，รอ要读高音，หอรอเอาเหลาโทเหล้าหอรอเอาเหลาโทเหล้าเหล้า是酒，เหล้าแก้ว是玻璃杯，แก้ว是玻璃杯，เหล้า是酒，เหล้า是酒，แก้วเหล้า แก้วเหล้า แก้วเหล้า就是酒杯，แก้วเหล้า แก้วเหล้า酒杯。เหยือกน้ำ เหยือกน้ำ冷水壶เหยือกน้ำเหยือกยือเอือ这个发เอือ台语的เอืออาเจียน的เอือยือเอือเคเยือกเหยือกเหยือก发长音เหยือกเหยือกน้ำเหยือกน้ำแก้วน้ำแก้วน้ำ水杯แก้วน้ำ水杯เหยือกน้ำ冷水壶冷水壶เหยือกน้ำเหยือกน้ำเหยือกน้ำแก้วน้ำเหยือกน้ำแก้วน้ำแก้วน้ำเหยือกน้ำแก้วน้ำเหยือกน้ำเหยือกน้ำเหยือกน้ำ冷水壶เหยือกน้ำ这个是เหยือกน้ำ这个也是เหยือกน้ำเหยือกน้ำเหยือกเหยือก这个发เอือเอือเอือ发台语的เอืออาเอืออา然后把เอือ发平声เอือเอือเอือหอยอหอ不发音หอ它是高音ยอยักษ์是低子音在这边หอ在ยอยักษ์的前面หอ不发音ยอ ยอโย发高音 หอยอเอือกอเหยือกเอือ这个一个三有一两个一在后面，要放在ยอยักษ์这个位置。这个因为它是发音在ยอยักษ์，所以这个一个三有两个竹子，这个呃要放在ยอยักษ์的上面。เหยือกเหยือกหอยอเอือกอเหยือกหอยอเอือกอเหยือกเหยือกเหยือก就是冷水壶，เหยือกเหยือกน้ำเหยือกน้ำ冷水壶เหยือกน้ำ如果它是水壶叫做กาน้ำ这个是กาน้ำกาน้ำ水壶กาน้ำกาน้ำ哪里煮热水的壶叫做กาต้มน้ำร้อนกาต้มน้ำร้อนกา是壶ต้มน้ำ是煮水ต้มน้ำ是煮水ต้มน้ำร้อน是煮热水กาต้มน้ำร้อน煮热水壶กาต้มน้ำร้อนร้อนกาต้มน้ำร้อนกาต้มน้ำร้อนน้ำร้อนน้ำร้อน热水น้ำร้อน热水ต้มน้ำร้อน煮热水กาต้มน้ำร้อน煮热水壶กาต้มน้ำไฟฟ้า这个这个它是用电用电叫做ไฟฟ้าไฟฟ้ากาต้มน้ำไฟฟ้า电热水壶电热水壶กาต้มน้ำไฟฟ้ากาต้มน้ำไฟฟ้ากาต้มน้ำไฟฟ้าไฟฟ้า是电กาต้มน้ำไฟฟ้า电热水壶กาน้ำชากาน้ำชากาน้ำชา这个是กาน้ำชาน้ำชา是茶水น้ำชา是茶水茶水壶กาน้ำชากาน้ำชา就是茶壶茶壶ผ้าเช็ดปากผ้าเช็ดปาก餐巾餐巾ผ้าเช็ดปาก这个是ผ้าเช็ดปากผ้าเช็ดปาก英文叫 napkin。我们到泰国，如果你没有讲泰语ผ้าเช็ดปาก也可以讲 napkin napkin。可是如果用泰语就是ผ้าเช็ดปาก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  ผ้า是布，ผ้า是布，记得这个ผ้า，因为这个ผ้า它是中文的ผ้า，中文的ผ้า这个它就是布的意思，ผ้าผ้า，所以泰语泰语用ผ้าผ้า，它就是中文的这个ผ้า，ผ้า就是布，ผ้าผ้าเช็ดเช็ด它是擦，เช็ด它是擦擦擦东西，把东西把它擦干净就是用เช็ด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 这个它是 a 跟没底苦， a 跟没底苦，它是发母音 a a，它来自 a a 跟 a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  有尾子音时，它就会变成 a 没底苦 a 没底苦ชอเอชอเอดอเช็ดชอเอดอเช็ด如果我们看到子音的前面有 a，子音的后面有 a，这个就是发 a。这个如果它是这样写的 a，它是没有尾子音，ดอเด็ก不用读进来，它就这样结束。如果它是这样写的话，意思是说ดอเด็ก不用读进来，它就这样结束。如果前面还有 a 跟后面有 a，它是这样结束。有在 a 的后面有字，我们就不用读进来，因为它的 a 结束到这样的。可是如果它是有后面的字尾子音，它会把 a 取消掉，然后写没底苦上来。เช็ดเช็ดเช็ดชอเอดอเช็ดอะ取消掉，写没底苦เช็ด音不变，เช็ดชอเอดอเช็ด没底苦เช็ดปากปาก是嘴巴，ปาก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 这个是ผ้าผ้า就是布，ผ้า就是布，ผ้า就是布，ผ้า它是中文的这个ผ้า，中文这个ผ้า它就是布的意思，ผ้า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 เช็ดผ้าเช็ดผ้าเช็ด就是拿来擦的布叫做ผ้าเช็ด，它就是抹布，抹布，ผ้าเช็ดผ้าเช็ด抹布ผ้าเช็ด。然后我们要擦什么东西的，就把我们要擦的东西放在เช็ด的后面，เช็ดปากเช็ดปาก擦嘴，เช็ดปาก擦嘴，เช็ดปาก擦嘴。ผ้าเช็ดปากผ้าเช็ดปากผ้าเช็ดปาก它就是餐巾。ผ้าเช็ดปาก这个手帕叫做ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้าหน้า就是脸，ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้า擦脸的布就是手帕。ผ้าเช็ดหน้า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 手帕ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดมือ มือ มือ是手，ผ้าเช็ดมือ，它就是擦手布，ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดมือ 擦手布，ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดมือ 擦手布，ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดมือ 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 擦手布 ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อน 围裙围裙ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อน 围裙ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อน กันกัน是一起或是预防กันกัน在这边它是预防กัน在这边它是预防กันเปื้อน预防被弄脏กันเปื้อน预防被弄脏กันเปื้อนกันเปื้อนกันร้อนกันร้อน防热กันร้อนกันร้อน防热กันแดดกันแดด防晒แดด就是阳光แดด是阳光กันแดด防晒就是防阳光กันแดดกันแดดเปื้อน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 它是髒被弄脏叫做เปื้อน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 这个是เปื้อนเปื้อนเปื้อน这个也是เปื้อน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 它是发เอือเอือเอืออาเอืออา的เอือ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 อือ有 a 在前面念เอือเอือปอเอือนอเปือนโทเปื้อนปอเอือนอเปือนโทเปื้อนปอเอือนอเปือนโทเปื้อนเปื้อนเปื้อน就是被弄脏เปื้อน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 在这里脏有三个生词เปื้อนเปื้อนสกปรกสกปรก这个它比较正式的脏它是正式的说法สกปรก正式的说法สกปรก它就是脏脏这个它สก念สกสก念สกปรก念ปรกปรก念ปรก因为สก跟ปรก接进来กอไก่要有连音要再一次读กะ的音สกกะปรกสกกระปก它就是脏比较正式的说法สกกระปกสกกระปกเลอะเลอะ也是脏เลอะ也是脏เลอะเลอะ也是脏เปื้อนสกกระปกสกกระปกเลอะเลอะ เลอะเปื้อนสกปรกเลอะ这个叫做ปากเลอะปากเลอะ嘴巴髒东西叫做ปากเลอะปากเลอะปากเลอะมือเปื้อนมือเปื้อน手髒这个是มือเปื้อนมือเปื้อน手髒เสื้อสกปรกเสื้อสกปรกเสื้อ是上衣สกปรกสกปรก它就是脏เสื้อสกปรกเสื้อสกปรก它就是上衣脏脏这个上衣脏脏的这个เลอะเปื้อนสกปรก它可以互换用哈可以讲ปากเปื้อนมือเลอะเสื้อเลอะเสื้อเปื้อน可以这样互换用哈ปากเปื้อนมือเลอะมือสกปรก也可以这样互换用ผ้ากันผ้ากัน预防的布ผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อน它就是预防被弄脏的布它就是围裙围裙ผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อนหม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวหุงข้าว就是煮饭หุงข้าว是煮饭หม้อหุงข้าว煮饭锅หม้อหุงข้าว这个是หม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าว这个是泰泰式比较以前的หม้อหุงข้าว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 煮饭锅หม้อต้มแกงหม้อต้มแกง煮汤锅หม้อต้มแกงต้ม是煮แกง是汤หม้อต้มแกง煮汤锅หม้อต้มแกง煮汤锅หุงหุง是煮หุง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 ข้าวหุงข้าว煮饭หุงอาหารหุงอาหาร煮菜做菜煮菜或是做菜煮菜หุงอาหารหุงอาหาร煮菜หุงข้าวหุงข้าว煮饭这个是泰式煮饭的方式我们会把那个饭去煮煮熟了我们就会把那个汤倒出来汤倒出来干了我们就会把那个饭哈整锅拿去烤这样的稍微烤一下大概五分钟这个是泰式煮饭的方式หุงข้าวหุงข้าว煮饭หม้อหุงข้าวหม้อ หุงข้าว煮饭锅หม้อหุงข้าว煮饭锅หม้อหุงข้าวไฟฟ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้าไฟฟ้า是电หม้อหุงข้าวไฟฟ้า煮饭电锅ไฟฟ้า是电ไฟฟ้า是电หม้อหุงข้าวไฟฟ้า煮饭电锅หม้อนึ่งหม้อนึ่ง蒸锅叫หม้อนึ่งหม้อนึ่งหม้อนึ่งนึ่ง就是蒸的意思นึ่ง就是蒸的意思หม้อนึ่ง就是蒸锅。可是这种的我们还可以叫ซึ้งนึ่ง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 就是蒸东西锅ซึ้งนึ่ง这个可以叫ซึ้งนึ่งซึ้งนึ่ง泰国人比较习惯叫就是ซึ้งนึ่ง如果是拿来蒸东西的蒸东西就是ซึ้งนึ่งของซึ้งนึ่งของซึ้งนึ่งของ蒸东西锅。这个也是ซึ้งนึ่งขนมซึ้งนึ่งขนมซึ้งนึ่งขนมขนม是甜点ซึ้งนึ่งขนม因为这种是拿来蒸那个什么年糕啊，或是甜点哈，这个就叫ซึ้งนึ่งขนมซึ้งนึ่งขนมอึ跟งองู发黄色的台语อึงอึงอึ跟งองู发黄色的台语อึ跟งองู发黄色的台语ซออึงซึงโทซึ้งซออึงซึงโทซึ้งนออึงนึงเอกนึ่งนออึงนึงเอกนึ่งซึ้งนึ่งขนมซึ้งนึ่งขนม蒸甜点锅这个是拿来蒸糯米หม้อนึ่งข้าวเหนียวหม้อนึ่งข้าวเหนียว这个是拿来蒸糯米糯米叫ข้าวเหนียวข้าวเหนียว因为这个糯米它会黏黏的黏黏叫做เหนียวเหนียวเหนียว我们就记得黏黏黏手的黏黏所以它是因为我们是吃糯米的时候，它会黏黏到我们的手，让我们手黏黏，所以我们就会叫ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหม้อนึ่งข้าวเหนียวหม้อนึ่งข้าวเหนียว蒸糯米锅蒸糯米锅หม้อนึ่งข้าวเหนียว这个炒菜锅叫กระทะกระทะ炒菜锅กระทะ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 炒菜锅โถโถ这个โถ它是拿来装饭的锅โถโถข้าวโถข้าว这个碗我们是拿来装白饭我们就会叫โถข้าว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 装饭碗โถข้าวโถข้าว。
บทสนทนา บทสนทนา ฉันขอข้าวสวยหนึ่งโถ ฉันขอข้าวสวยหนึ่งโถ ฉันขอ是我要，ข้าวสวย是白饭，หนึ่งโถ是一锅，一锅就是装饭的一锅。ฉันขอข้าวสวยหนึ่งโถ白饭在泰语白饭有好几句的说法，例如ข้าวสวย ข้าวสวย就是白饭，ข้าวเปล่า ข้าวเปล่า ข้าวเปล่า也是白饭，ข้าวสุก ข้าวสุก也是白饭。在泰语我们可以讲ข้าวสวย ข้าวเปล่า ข้าวสุก都是指白饭。可是从它的字来看，它的意思，ข้าวสวย สวย是漂亮，ข้าวสวย是煮好的漂亮漂亮的白饭，叫ข้าวสวย ข้าวสวย。如果是ข้าวเปล่า，它就是白饭，没有加什么东西的，它只有那个白饭，叫做ข้าวเปล่า ข้าวเปล่า白饭。ข้าวสุก ข้าวสุก สุก它是煮熟了，叫ข้าวสุก ข้าวสุก ข้าวสุก。这个三个生词，它都是指白饭，白饭。ข้าวสวย ข้าวเปล่า ข้าวสุก ฉันขอข้าวสวยหนึ่งโถ ฉันขอ我要ข้าวสวย是白饭，หนึ่งโถ是一锅，一个装饭锅。ฉันขอข้าวสวยหนึ่งโถ我们也可以讲ฉันขอข้าวเปล่าหนึ่งโถ ฉันขอข้าวเปล่าหนึ่งโถ它都是一样的意思，就是我要一锅白饭。ฉันขอข้าวสวยหนึ่งโถ ขอจานและชามหนึ่งชุดค่ะ ขอจาน ขอจาน ขอจาน是要盘子และ它是汉或和ชาม它是碗ชาม是碗จานและชามผัน和碗หนึ่งชุดหนึ่งชุด是一组，这个是叫จานและชามหนึ่งชุด就是一组。ขอจานและชามหนึ่งชุดค่ะ我要一组盘和碗。ขอจานและชามหนึ่งชุดค่ะ ฉันขอข้าวสวยหนึ่งโถ我要一锅白饭。ฉันขอข้าวสวยหนึ่งโถ ขอจานและชามหนึ่งชุดค่ะ我要一锅白饭，一组盘和碗。ฉันขอข้าวสวยหนึ่งโถ ขอจานและชามหนึ่งชุดค่ะ ฉันขอถ้วยกาแฟหนึ่งใบค่ะ这个是ถ้วยกาแฟ还没有装咖啡，杯子的量词叫ใบใบฉันขอถ้วยกาแฟหนึ่งใบค่ะ我要一个咖啡杯ฉันขอถ้วยกาแฟหนึ่งใบค่ะฉันขอกาแฟหนึ่งถ้วยค่ะ如果它是杯子有装咖啡，ถ้วย会变成量词。ฉันขอกาแฟหนึ่งถ้วยค่ะ ฉันขอกาแฟหนึ่งถ้วยค่ะ我要一杯咖啡。ฉันขอกาแฟหนึ่งถ้วยค่ะ ผมขอเหล้าสองแก้ว ผม是我的男生ขอเหล้าสองแก้ว这个是เหล้า这个是แก้ว如果那个两杯酒เหล้าสองแก้วเหล้าสองแก้วเหล้า这边是名词แก้ว是量词ผมขอเหล้าสองแก้ว我要两杯酒ผมขอเหล้าสองแก้ว如果我们只要装酒的杯子叫แก้วเหล้าสองใบผมขอแก้วเหล้าสองใบผมขอแก้วเหล้าสองใบ这个是杯子要拿来装酒，它是名词，然后杯子的量词是ใบผมขอแก้วเหล้าสองใบ我要两个酒杯我要两个酒杯我要两个酒杯ผมขอแก้วเหล้าสองใบ这个也是แก้วเหล้าสองใบแก้วเหล้าสองใบผมขอเหล้าสองแก้ว我要两杯酒ผมขอแก้วเหล้าสองใบ我要两个杯子我们这样记哈，如果要酒，酒要装在杯子，所以那个杯子要当量词。如果我要杯子，杯子它就是名词，แก้ว它会在前面，然后杯子的量词是杯子的量词是ใบแก้วแก้ว在前面，它的量词是ใบผมขอเหล้าสองแก้วผมขอเหล้าสองแก้วเหล้า是名词，แก้ว是杯子，所以那个เหล้าสองแก้ว两杯酒เหล้าสองแก้ว两杯酒ผมขอแก้วเหล้าสองใบแก้ว是名词，这个แก้ว拿来装酒แก้วเหล้าแก้วเหล้าสองใบใบ是量词两个酒杯两个酒杯แก้วเหล้าสองใบผมขอแก้วเหล้าสองใบ ผมขอเหล้าสองแก้ว ผมขอเหล้า我要酒สองแก้ว两杯ผมขอเหล้าสองแก้วและขอน้ำเย็น和要冷水และขอน้ำเย็น可是在这边就和冷水และขอน้ำเย็นหนึ่งเหยือกครับหนึ่งเหยือกเหยือก是壶ขอน้ำเย็นหนึ่งเหยือก要一壶冷水และและ它是和和และขอน้ำเย็นหนึ่งเหยือกครับ和一壶冷水และขอน้ำเย็นหนึ่งเหยือกครับผมขอเหล้าสองแก้ว我要两杯酒และขอน้ำเย็นหนึ่งเหยือกครับและขอน้ำเย็น和冷水หนึ่งเหยือกครับหนึ่งเหยือกครับ一壶冷水และขอน้ำเย็นหนึ่งเหยือกครับผมขอเหล้าสองแก้วและขอน้ำเย็นหนึ่งเหยือกครับผมขอเหล้าสองแก้ว我要两杯酒และขอน้ำเย็นหนึ่งเหยือกครับ和一壶冷水ผมขอเหล้าสองแก้วและขอน้ำเย็นหนึ่งเหยือกครับ。